โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะเราเนี่ยกลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับเกม Cookie Run Kingdom กันนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเอง
นะคะ
ใช่นะคะทุกคนก็หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยคลิปเมื่อวานนี้ได้ทำการสุ่มหา collabo ดิสนีย์ไปนะคะในตอนนี้เนี่ยก็คือนะคะดวงดีมากอันนี้คืออัดต่อกันเลยนะคะคุณผู้ชมในส่วนของคลิปที่แล้วเนี่ยสุ่มได้ collabo ดิสนีย์เนี่ยมาจำนวน 6 ตัวเลยนะคะถ้ารวมกับมิกกี้เมาส์ก็คือ 7 ตัวเลยในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการสุ่มตัวคุกกี้กันต่อนะคะก็จะมีเพชรอยู่ที่ประมาณ 39,000 กับตัวสุ่มคุกกี้แบบพิเศษอีก 10 รอบนะคะก็รวมๆเกือบ 40,000 เพชรเลยนะคะแล้วก็ประวัติการสุ่มก็ต่อกันเลยนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยแล้วก็ขอภาวนาให้ได้ตัวระดับ Ancient ไม่ก็ Legendary Super Epic ก็ได้ขอเป็นตัวที่แบบเอาใช้งานได้จริงๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเพชรจำนวนนี้เนี่ยจะสามารถสุ่มได้ตัวที่เราเนี่ยอยากจะสุ่มได้หรือเปล่าและจะได้ตัวระดับหายากมาบ้างหรือเปล่านั่นเองโอเคแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันนะคะก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเนาะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเล่นเกมด้วยกันกับเราทาง Discord เนี่ยทุกคนสามารถไปกดลิงก์ Discord ที่ทิ้งเอาไว้ที่ใต้ description กับแปะไว้ที่ชุมชน YouTube ได้เลยนะคะทุกคนสามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้เลยแล้วก็ในส่วนของคลิปนี้เนี่ยมันอาจจะมีเสียงแทรกบ้างนะคะต้องขออภัยทุกคนด้วยแล้วกันเนาะโอเคมาเพิ่มให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะคะว่าในคลิปนี้เนี่ยจะเกลือหรือไม่เกลือกันแน่นะคะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาประเดิมในสุ่มแบบ10 ครั้งกันก่อนเลยแล้วกันเนาะมาสุ่มคุกกี้แบบพิเศษนะคะ10 ครั้งนะคะประเดิมมาเป็นคุกกี้ผู้กล้าหาญโอ้โหตาแดงก็คือเกลือเลยนะคะประเดิมมาโอเคข้ามไปละกันโอ้โหมีแต่ตัวเกลือๆนะคะคุณผู้ชมสุ่มคุกกี้ระดับสูงเหรอค่ะอีก1ชิ้นส่วนเองอะไหนดูดิพอเราพอจะมีแบบ quest อะไรที่อันนี้ได้บ้างฮะไหนดูซิมีไหมชนะการต่อสู้โอ้อันนี้ก็ยังไม่ได้คุณผู้ชมไม่งั้นถ้าไม่ได้ในตอนนี้ก็อาจจะเก็บไว้ละกันนะคะโอเคไม่มีเลยนะคะ quest ที่ได้พวกอันนั้นอะไม่มีเลยฮะไหนดูซิอันนี้ก็ยังเหมือนจะยังไม่มีนะคะงั้นก็ไม่เป็นไรละกันเนาะเดี๋ยวเราใช้เพชรไปเลยละกันนะคะประเดิมเพื่อความเสียหายหนักๆนะคะดูซิว่าถ้าใช้เพชรจะดวงเกลือหรือเปล่ามาค่ะสุ่มแบบคุกกี้พิเศษนะคะมา 3,000 แรกกันก่อนเนาะโอ้โหมาเป็น2ตัวนี้อีกแล้วว่าตาหวานไหมเอ้ยสวยนะคะอย่างน้อยแม่มดก็ตาหวานเป็นใจให้เราอะตอนนี้เราสุ่มได้มาเป็นตัวอันนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นแบบตัวเดียวนะคะแบบตัวแบบ epic ขึ้นไปนะคะคุณผู้ชมไหนดูซิจะเกลือหรือไม่เกลือนะคะ 30,000 กว่าเพชรเลยนะเฮ้ยตัวแรกเลยเหรอเฮ้ยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะไหนดูซิ
ในนามแห่งแม่มดแป้งและเตาอบ
ในนามแห่งแม่มดแป้งและเตาอบฉันจะลงทัณฑ์เอง
ฉันจะลงทัณฑ์เธอเอง
คุกกี้รส pastry หรอ ใช่ไหมตามที่แฟนเราเคยบอกนะคะ นี่ น่าจะเป็นตัวนี้แน่เลยจริงด้วย
ลองฟังคำสอนแห่งคณะนักบุญเพสทรีหน่อยไหม
คุกกี้รส pastry นะคะก็ น่าจะ ไม่ได้ดีนะคะ โอเค นอกนั้นก็น่าจะเกลือเนาะ เดี๋ยวขอทำการไปเร็วๆแล้วกัน หิวยาคุกกี้ครีมยูนิคอร์น เอ้ย โอ้โห ได้มาอีก1ชิ้น โอเค อ่ะ เกลือนะคะ ฮะ อ๋อ ระดับ rare ตกใจหมด โอเคค่ะ ได้มาเป็นคุกกี้โคลเวอร์นะคะ
ขอให้ทุกท่านโชคดี
เป็นตัวใหม่เช่นกันเรียบร้อย
ในการผจญภัย
เปิดมาประเดิมได้คุกกี้ตัวใหม่ แต่ตัวนี้มันน่าจะกากนะคะ โอเค ไปกันต่อในส่วนของ 3,000 เพชร รอบที่2 โอ้โห มาเป็นคุกกี้เพราะกล้าหาญตัวเดียวอะ ตาแดงก็ข้ามไปเลยละกันนะคะ อย่างน้อยก็ได้ชิ้นส่วนคุกกี้ครีมยูนิคอร์นมา 3 ชิ้นส่วนนะคะ กับเจ้าตัวคุกกี้ครีม clotted 2 ชิ้นส่วน โอเค เรา ลองเปลี่ยนตู้ไหม <laughs> ลองเปลี่ยนตู้ไหม ส่วนใหญ่ตู้ที่มันจะออกง่ายๆจะเป็นตู้นี้ซะมากกว่านะคะ แต่ก็อยากจะอัพไอ้เจ้าตัวคุกกี้ครีมยูนิคอร์นอยู่ งั้นขอสุ่มอีกสักรอบหนึ่งละกัน เอ้ย โอเค เอ้ย อย่างน้อยก็มา อันนี้คือ epic แน่นอน 100% นะคะ ขอสัก2ตัวได้ไหม 2ตัวขึ้นไปอะไรเงี้ย สิ่งที่เราได้มาคือกี่ตัวเอ่ย เอ้ย 2ตัวตามคำขอ เอาว่ะ ขอบคุณครับสำหรับ2ตัวนะคะ ที่จะให้มาเนาะ ไหนดูซิ เราจะสุ่มได้ ตัวอะไรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอ skip เลยละกัน ไอชึบ โอ้โห คุกกี้ตัวนี้เป็นคุกกี้นินจานะคะ โอเค ก็ยังเกลืออยู่ อ่ะ คุกกี้หินวิญญาณ อันนี้ใช่ไหม อันนี้ ขอให้เป็น legend หรืออะไรก็ได้ได้ไหม โอ้โห คุกกี้หมาป่า มันไม่ดีอ่ะคุณผู้ชม เอามาทำไมก็ไม่รู้นะคะ โอเค คุกกี้รสบีทรูท โอเค skip อ่ะ ขอเป็นตัวอะไรดีๆได้ไหม โอเค อย่างน้อยก็ได้คุกกี้ครีมยูนิคอร์นมาอัพเกรดเป็น3ดาวแล้วนะคะ เอ้ย ดีอยู่ โอเค ถือว่าใช้ได้นะคะ นี่เรียบร้อยสำหรับคุกกี้ครีมยูนิคอร์นนะคะ เรียบร้อยได้มาแล้ว อ่ะ ประมาณนี้ นอกนั้นก็ น่าจะเกลือนะคะ อันนี้ก็เป็นตัว rare นั่นเอง โอเค คุกกี้รสเชอร์รี่นะคะ ตัวนี้ เรียบร้อย โอเค สามารถอัพดาวได้แล้ว เดี๋ยวขอ โอ้โห ขึ้นมารัวๆนะคะ เดี๋ยวขออัพดาวให้คุกกี้ครีมยูนิคอร์นก่อนละกันเนาะ
ความทรงจำนั้นงดงาม ราวกับกลุ่มดาวบนฟ้ายามค่ำ
นี่ฮะ 3 ดาวแล้วนะคะ คุณผู้ชมสำหรับคุกกี้ครีมยูนิคอร์นนั่นเอง ดูซะก่อน ดู
ดาวดวงนั้นทำให้เราพบกันใช่ไหม
สวยงามไหมฮะเรียบร้อย 3 ดาว ก็ขาดอีก 70 ชิ้นส่วนเลยนะ ถึงจะเป็น 4 ดาวได้ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนไปสุ่มตัวคุกกี้ระดับสูงดูเนาะ เผื่อมันอัตราการสุ่ม มันจะได้ง่ายกว่านะคะ ที่เป็น epic เนาะ หรือไม่ก็ หิววิญญาณคุกกี้ดาร์กโกโก้ ราชินีน้ำแข็ง ถ้ามาดูในตู้เซตนี้มันอัตรา rate มันเหมือนกันไหมอะ เออ มันก็เหมือนกันนะคะ แต่มันจะออกได้แต่คุกกี้ครีมยูนิคอร์นซะมากกว่า โอเค ก็ ตัวที่เราอยากสุ่มได้นะคะ ที่เป็น epic ก็จะมีคุกกี้ มีตัวอะไรที่เราแบบอยากสุ่มได้อีกไหม ก็อยากได้ตัวอื่นนะคะ คุณผู้ชม อย่างเช่นตัวคุกกี้อะไรดี คุกกี้นี่ไง คุกกี้ฉลามเชอร์เบตนะคะ ก็เห็นว่าเหมือนจะโหดอยู่ แล้วก็ตัวอะไรอีกเอ่ย มีอีกไหม คุกกี้รสพายฟักทอง คุกกี้รสเอแคร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณผู้ชม เป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะคะ คุกกี้รสไวน์เบอร์รี่ คุกกี้ครันช์ช็อกโกชิพนะ เห็นคนใช้เยอะมากนะคะ ก็น่าจะเป็นตัวดี งั้นเดี๋ยวลองไปสุ่มคุกกี้ระดับสูงสักครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ ขอลองดูดวงเราสักหน่อย โอเค เกลือฮะ ข้ามไปเลยแล้วกัน <laughs> ข้ามไปเลยแล้วกันนะคะ แต่ก็ได้ชิ้นส่วนคุกกี้รส Holly Berry มานะคะ โอเค เราคิดว่าสุ่มแบบคุกกี้แบบพิเศษดีกว่า ดูสิ จะเกลือหรือเปล่านะคะ โอ้โห มาเป็นอี2ตัวนี้อีกแล้วอ่ะ อันนี้คือไม่การันตีนะคะ อุ๊ย ตาหวาน ขอบคุณครับ แล้วอย่างน้อยก็ตาหวานนะคะ ดูสิ ได้มา1ตัวนะคะ ตรงจุดๆนี้ โอเค เรามาเริ่มเลยดีกว่าว่าจะสุ่มได้ตัวอะไรนะคะ คุกกี้ครันช์ช็อกโกชิพ คุกกี้รสไวน์เบอร์รี่ คุกกี้รสพายฟักทอง คุกกี้รสแวมไพร์นะคะ ขอให้ได้แบบ3ตัวนี้แล้วกัน เพราะว่ามันน่าจะเอาลง arena ได้แบบสบายๆอยู่
เธอรู้หรือเปล่าว่าคุกกี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง
เธอรู้หรือเปล่าว่าคุกกี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง อ๋อ คุกกี้ ตัวนี้ตัวอะไรอะ คุกกี้ตัวอะไรอะ คุกกี้รสเครปสตรอเบอรี่นะคะโอเค
พวกคุกกี้น่ะบอบบางสุดๆไม่ได้หนักเอาซะเลย
ได้ชิ้นส่วน หูหินวิญญาณคุกกี้ Holly Berry Ancient แฮะ โอเค ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวขอข้ามไปเลยละกันเนาะ นี่ประมาณนี้เลยที่เราสุ่มได้มานะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปกันต่อนะคะ สำหรับสุ่มคุกกี้แบบพิเศษนะคะ ไปกันอีก 3,000 เพชรเลยละกัน โอ้ ตาหวานได้ไหม อุ๊ย ขอบคุณครับ อย่างน้อยก็ตาหวานให้อีกแล้ว แม่มดนะคะ ดูซิได้มาตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ โอเค มาดูซิว่าจะได้ตัวอะไรมานะคะ คุณผู้ชม สำหรับครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย น่าจะหลายรอบแล้วนะคะ <laughs> ไม่ได้นับแล้วอ่ะ อันนี้ skip เฮวิยาคุกกี้ผู้กล้าหาญ เฮวิยาคุกกี้ devil อันนี้เป็นระดับ rare นะคะ
ถ้ามีอะไรให้รับใช้ก็บอกได้เลยค่ะ
คุกกี้รสแบล็คเบอร์รี่ก็ ไม่ได้ดีมากเนาะ skip เฮวิยาคุกกี้ครีมยูนิคอร์นนะคะ ตัวนี้ยังนะคะ ยัง อันนี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเกลือหรือเปล่า เอ้ย คุกกี้ครีมยูนิคอร์นอีกแล้วนะคะ โอ้โห ได้มารัวๆเลยนะเนี่ย ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราคิดว่าไปสุ่มตู้อื่นบ้างดีกว่าเนาะ โอเค คุกกี้ครีมยูนิคอร์นนะคะ สำหรับ โอ้โห อีกประมาณกี่ชิ้นส่วนเนี่ย เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ น่าจะอัพเป็น4ดาวไม่ได้แล้ว โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่สุ่มคุกกี้ระดับสูงกันต่อนะคะ ไปแบบ มันจะคุ้มไหมอะ เอาดีๆสุ่มแบบนี้ ก็ต้องลองนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสได้เยอะกว่า โอ้โห เปิดมาก็เกลือเลยอะ โอเค เกลือเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะ ไม่สุ่มแหละ <laughs> สุ่มแบบพิเศษดีกว่านะคะ อย่างน้อยมันก็แบบว่า เนี่ย ดูดิ พอสุ่มคุกกี้แบบพิเศษแล้วมันแบบได้ตัวแบบดีๆอะ อันนี้ก็ epic การันตีแน่นอนนะคะ ดูดิ ได้มากี่ตัว 2 ตัวได้ไหมอะ คุณแม่มด โอ้ อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรนะคะ ดูดิ พอไปสุ่มคุกกี้ระดับสูงดันไม่ออกอะ พอมาสุ่มตู้นี้ดันแม่มดตาหวานรัวๆเลยนะคะ โอเค คุกกี้ หินวิญญาณ แบล็คเบอร์รี่ เดวิล ผู้กล้าหาญ นางฟ้านะคะ หมากฝรั่ง แครอท อ่ะฮะ ตู้นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเกลือหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยว
คลื่นทะเล ซัดสาดอยู่เสมอ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย
คุณช่างมีจิตใจที่อบอุ่นจริงๆ
ทุกคน คือ โอ้โห what เฮ้ย ทุกคนสุ่มได้ Legendary เฮ้ย เกินไปมั้ย ฮัลโหล เกินไปเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวข้ามก่อน โอ้โห Legendary ตัวแรก คุณผู้ชม Oh my god รายละเอียดอัตรามันเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย รายละเอียดอัตรามัน 0 จุดเท่าไหร่นะ คุกกี้นางฟ้าทะเล 0.054% เฮ้ย ทุกคนสุ่มได้ว่ะ ดวงอย่างดีวันนี้ โอ้โห คุ้มแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะสุ่มแบบพิเศษนี่แหละ ไม่ไปสุ่ม โอ้โห ขอบคุณมากๆเลยครับ โอ้โห ดวงดีขอสัก2ตัวได้ไหม ขอสัก2ตัวได้ไหมอ่ะ เอ้ย ขอเป็นแอนเชียนหรืออะไรก็ได้ ตัวนึงก็ยังดี โอเค โอ้โห คุณผู้ชมได้เจอคุกกี้ละ ชื่ออะไรนะ นางฟ้าทะเลมา ดวงอย่างแจ่มนะคะ ดวงวันนี้เรา มันเอาเรื่องจังวะวันเนี้ย อันนี้ก็ขอสคิปไปรัวๆแล้วกันนะคะ นางฟ้านะ คุกกี้นางฟ้าเนาะ แพนเค้ก อันนี้ยังไม่มา โอเค อันนี้ก็ยังไม่มานะคะ เป็นตัวแบบปกติอยู่ คุกกี้นินจา อันนี้ก็ โอ้โห มารัวๆเลยฮะที่เป็นตัว คุกกี้นักกล้ามนะคะ โอเค ไปกันต่อ หิมยาคุกกี้รสทับทิม หิมยาคุกกี้รสไลแลคนะคะ อ่ะ ตู้นี้ดูซิว่าจะได้ตัวอะไรนะคะ โอเค epic
ฉันมันแค่
ฉันมาแค่คุกกี้ตัวเล็กๆ ไร้เรี่ยวแรง
กี้ตัวเล็กๆไร้เรี่ยวแรง
คืออยากจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันได้ฟรีนะคะ ได้ฟรีอยู่แล้ว เอามาทำไมเนี่ยฮะ คุกกี้รสปลาหมึก น้ำหมึก เอามาทำไมเนี่ยฮะ สุดท้ายก็ได้มาค่ะคุณผู้ชมเป็น epic เนาะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราสุ่มแบบนี่แหละ ไม่เอาแล้วค่ะแบบสูงเนี่ย ดูจากทรงแล้วน่าจะเกลือ เฮ้ย เอาจริงอะ โอ้โห ดวงเรานี่มันสุดยอดเลยค่ะ วันนี้มันอะไรกันครับเนี่ยวันเนี้ยฮะ โอเค ขอได้ไหม ตัวกี่ตัวเอ่ย ตัวหนึ่ง อย่างนั้นก็ตัวหนึ่งเนาะ ขอเป็นตัวระดับดีๆได้ไหม เป็น epic ก็ได้ที่เป็นแบบตัวที่เอาไปใช้งานได้จริงๆนะคะ ขอแหละ มาดูกัน มาฮะ อันนี้หิมยานคุกกี้ครีมยูนิคอร์น โอ้โห อันนี้ระดับ rare นะคะ โอเค คุกกี้ devil นะคะคุณผู้ชม อันนี้เหรอ โอ้โห มาอีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็น rare นะคะ จะเป็นคุกกี้รสหัวหอม อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ โอ้โห มาเป็นตัวเยอะจังอ่ะ เฮ้ย คุกกี้นางกล้ามนะคะ โอเค โอเค หิมยาคุกกี้แล้วหมากฝรั่ง หิมยาคุกกี้นางฟ้า ตัวอีกแล้วเหรอ อันนี้เป็นคุกกี้ประกาหานะคะ ไหนดูสิ หิมยาคุกกี้ครีมยูนิคอร์นเนาะ มีอะไรอีก เห็นคุกกี้รสสตรอเบอรี่นะคะ น่าจะเป็นตัวสุดท้ายเลยมั้งเนี่ย ใช่ไหม โอเค เราจะได้มาเป็นระดับอะไรนะคะ โอเค
นี่เจ้าเด็กน้อย
นี่เจ้าเด็กน้อยทำไมถึงอ่อนนุ่มได้ขนาดนั้นนะ
ทำไมถึงอ่อนนุ่มในขนาดนั้น
อ๋อ คุกกี้ตัวนี้คุกกี้รสข้าวไรนะคะไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า
ถ้าจับได้แล้วจะไม่ปล่อยเด็ดขาด มันคือวิถีแห่งข้าวไร
โอเคแต่ก็ได้มาเป็นตัวใหม่นะคะคุณผู้ชมในคลิปนี้ โอเค เราเหลืออีกประมาณ 9,144 เพชรนะคะ ดูซิว่าในอีก 3 รอบในครั้งนี้เนี่ย เราจะเกลือหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะสุ่มแบบคุกกี้พิเศษนะคะไป เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย เอาจริงอะ กี่รอบเนี่ย อุ๊ย หลายรอบอยู่เหมือนกันนะคะ คราวนี้ได้มาถึง2ตัว โอ้โห สุดยอด ขอบคุณสำหรับดวงในวันนี้ด้วยนะครับผม อุ๊ย ทุกคนคิดว่าเกลือไหมอะวันเนี้ย ไม่รู้นะคะ แต่เราสำหรับเราคิดว่ามันดวงดีเกินไปอะ ดวงดีเกินไปจนน่ากลัวนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นตัวอะไรเอ่ย เอ้ย คุกกี้ครีมยูนิคอร์น โอเค อย่างน้อยก็เอามาเผื่อแบบมันสามารถอัพได้อะไรอย่างงี้นะคะ โอเค ได้มาอีกหนึ่งตัวสำหรับคุกกี้ครีมยูนิคอร์นนั่นเอง โอเค ประมาณนี้นะคะ ขาดอีกประมาณอีกหนึ่งตัวก็คือสามารถอัพเป็น4ดาวได้เลยนะคะคุณผู้ชม โอ้โห สุดยอด สำหรับตู้คุกกี้แบบพิเศษนะคะ โอ้โห แล้วคุกกี้แบบนี้ก็คือเยอะมากจริงๆนะเนี่ย คุกกี้รสสตรอเบอรี่นะคะ มีอะไรอีก อันนี้เป็น rare นะคะคุณผู้ชมยังไม่เป็น โอ้โห แล้วหัวหอมนะคะ อันนี้ก็หิมยาคุกกี้ครีมยูนิคอร์น หิมยาคุกกี้รสสมุนไพรนะคะ โอเค โอ้โห ได้ชิ้นส่วนมารัวๆเลย ขอเป็นตัว Legendary กับ Ancient ได้ไหม อ่ะ ก็ Epic อยู่
โตไวๆนะ
ตัวไวๆนะ ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห คุกกี้รสสมุนไพรนะคะคุณผู้ชม
แสงแดดที่เฝ้ารอ
โอเคอย่างน้อยก็เป็นตัวใหม่
เธอที่เฝ้าคอย
โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เหลืออีก2รอบนะคะคุณผู้ชม ดูซิว่าจะดวงเกลือหรือไม่นะคะคุณผู้ชม ไปกันเลยละกันสำหรับรอบ2รอบสุดท้าย <laughs> เฮ้ย เอาจริงอ่ะ ทำไมมันได้รัวๆอย่างนั้นนะ เฮ้ย มันแอบงงอยู่นะ ทำไมมันได้มง มันการันตี epic อย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห เกินไปเปล่า โอเค อ่ะ อันนี้เป็นตัว rare นะคะคุณผู้ชม ประเดิมมา ตัวที่2เป็นตัวคุกกี้นางฟ้า อ่ะฮะ โอเค หิมะคุกกี้รสนมนะคะ หิมะคุกกี้รสสตรอเบอรี่ หิมะคุกกี้นักกล้ามนะคะ คุกกี้รสแครอท อันนี้ได้มาเป็นตัวนะคะ เป็นระดับ common คือคุกกี้นินจาเนาะ โอเค อ่ะ โอเค จะได้มาเป็นระดับอะไรคะคราวนี้ epic นะคะ อ๋อ แล้วอะโฟกาโต้นะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะสำหรับเรานะ ก็สามารถเอามาอัพได้เป็นอีกหนึ่งดาวก็โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่ ประมาณนี้แล้วกัน นี่รสอะโฟกาโต้นะคะ เรียบร้อย โอ้โห อีกแค่ไม่กี่ชิ้นส่วนเองก็คือจะอัพเป็นคุกกี้ครีมยูนิคอร์น4ดาวได้เลยนะคะ โอเค คุกกี้อัศวิน เรียบร้อย มาสุ่มกันครั้งสุดท้ายดูซิว่าดวงเรามันจะสมพงษ์หรือเปล่านะคะ ในรอบสุดท้าย จะเกลือหรือไม่ไม่รู้นะคะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> What the fuck is this อันนี้มันวันอะไรของเราวะเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวนะ มันเกินไปเปล่าอ่ะ มันเกินไปเปล่าเนี่ย หรือว่ามันบั๊กฮะ ไม่รู้แต่เกินไปเปล่าอ่ะ 30,000 กว่าเพชรอะคุณผู้ชม แล้วคือช่วงหลังๆคือสุ่มได้แต่แบบที่มันรู้แน่นอนว่าได้อย่างน้อยก็คือได้ epic ขึ้นไปอ่ะ มันเกินไปจริงๆนะคะ ในคลิปนี้อ่ะ ดวงโคตรดีนะคะ นอกจากจะได้คุกกี้นางฟ้าทะเลมาแล้วเนี่ย ยังได้ epic แบบรัวๆอีก โอเค คุกกี้รสหม่าล่านะคะ อันนี้เนาะ โอเค อันนี้ ซึ่งได้มาเป็น เฮ้ย โอ้โห แล้วอัพคุกกี้ครีมยูนิคอร์นได้เป็น4ดาวอีก โคตรคุ้มฮะ วันนี้คุ้มจัดๆ Oh my god ทุกคนคิดว่าคุ้มไหมคะวันนี้ สำหรับเราคิดว่าโคตรคุ้ม ดู โอ้โห อันนี้เป็น rare แล้วนะคะ โอเค เพชรหมดแล้วนะคะ จังหวะนี้ โอ้โห สุดยอด ถึงเวลาทำไร่แล้วเรียบร้อย แล้วคือ โอ้โห มี skin อีกนะ skin ยังไม่สุ่มละกัน ในส่วนของพวกอันเนี้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวขอแลกเป็นตัวที่เราคิดว่ามันน่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆเนาะ ไหนดูซิ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่น โอ้โห ดูเซต อือหือ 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 มารัวๆฮะ มา นี่ระดับใหม่ระดับ Legendary ค่ะคุกกี้นางฟ้าทะเลตัวแรกของเรา
ความคิดถึง ถาโถมเข้ามาดังเกลียวคลื่น
แต่เราขออัพไอ้เจ้าตัวนี้นะคะให้เป็น 4 ดาวนะคะสำหรับคุกกี้รสอะไรนะ
เมื่อได้กินของหวานก็จะนึกถึงสวนสนุก
ครีมยูนิคอร์น ดู อือหือ สุดยอดค่ะวันนี้ดวงของเรามันเกินไปจริงๆ
ถ้าความฝันของคุกกี้เป็นจริงทั้งหมดก็คงจะดี
เรียบร้อยฮะ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อว่าจะได้4ดาวเลยนะเนี่ย ดันได้4ดาวเฉยเลย
ใครเป็นผู้ครองอำนาจของอาณาจักรนี้เหรอ
คุกกี้รสอะโวคาโต้เป็น 2 เอ้ย เป็น1ดาวแล้วฮะ ก็เรียบร้อยนะคะ โอเค ประมาณนี้เลย
ได้ข้าอยู่ข้างๆรับรองว่าไม่มีทางผิดหวัง
โอเคเรียบร้อย ไหนดูซิเรา โอ้โห มีของอะไรที่เราสามารถรับได้อีกไหม mission ประกาศจับ อันนี้ก็ยังของไม่เก็บแล้วกัน อันนี้ก็ยังไม่นะคะ ไหนดูดิ ภารกิจ โอ้โห มีคุกกี้ 35 ตัว quest เสร็จสิ้นนะคะ อัปเกรดคุกกี้ตัวใดก็ได้เป็น 4 ดาวเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชม ดูซะก่อนความดวงของเราอ่ะ อัดคลิปต่อกันอ่ะ น่าจะเป็นวันที่ดวงดีที่สุดแล้วมั้งคะในชีวิตในวันนี้เนาะ โอเค มันก็ยังเหลือพวกแบบ ชิ้นส่วนพิมพ์ตัดคุกกี้อะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูประวัติการสุ่มก่อน อ่ะ อันนี้เป็น collabo ที่เราสุ่มไปนะคะ เราสุ่มได้ประมาณกี่รอบนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 ครั้งอะ คุณผู้ชมประมาณ 14 ครั้งอะ รวมกับพิมพ์ตัดแบบฟรีนะคะ ซึ่ง epic ที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ย 14 ครั้งใช่ไหม รอบแรกคือไม่ได้นะคะ รอบนี้นะ รอบ2ได้มา1ตัว รอบนี้ไม่ได้นะคะ รอบที่3ได้มาเป็น2ตัวนะคะ ก็รวมเป็น3ตัว โอเค รอบที่4ไม่ได้ รอบที่5ได้เป็นครีมสตรอเบอรี่นะคะ รอบที่6ได้มาเป็นคุกกี้ครีมยูนิคอร์น รอบที่7ไม่ได้นะคะ รอบที่8เนี่ยสุ่มได้คุกกี้นางฟ้าทะเล โอเคนะ แล้วก็รอบที่9ได้มาเป็นน้ำหมึกนะคะ รอบที่10ไม่มี 11ได้มาเป็นคุกกี้ครีมยูนิคอร์นกับสมุนไพร เซต12นะคะ ก็จะได้รสอะโวคาโต้นะคะ แล้วก็13อ้าว สุ่มได้13ครั้งเหรอ แล้วก็จะได้มาเป็นคุกกี้ครีมยูนิคอร์นรอบสุดท้ายนะคะ เอ๊ะ เราสุ่มไปกี่ครั้งเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14นี่หว่า ทำไมเรานับได้13ก็ไม่รู้นะคะ โอเค สุ่มได้14ครั้งนะคะ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ย เราได้คุกกี้มาทั้งหมด14ครั้งนะ จะได้มา1 1เท่าไหร่นะ 1นะคะ 2 3 4 5 รวม Legendary ด้วยนะคะ เป็น6เนาะ 7 8 นะคะ 9 10 11 แล้วก็12ตัว จากการสุ่ม14ครั้งนะคะ ทุกคนคิดว่ายังไงสำหรับคลิปนี้ คิดว่าคุ้มหรือเปล่า โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ อยากจะให้มีเป็นแบบนี้เลยอะ ทุกๆวันอะ ดวงมันเกลือเกิน เอ้ย มันดวง ทุย ดวงมันดวงดีเกินไปจริงๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ หลังจากที่คลิปที่แล้วก็คือสุ่ม collabo ดิสนีย์ไปอะ ไม่คิดว่าจะได้ขนาดเนี้ย จนมาสุ่มแบบเนี้ย ก็ดันได้อีกอะ โอ้โห มันเกินไปหรือเปล่าคะคุณผู้ชม มันเอาเรื่องนะคะ โอ้โห อยากจะบอกไปเลยว่ามัน Amazing จัดๆ ถ้าเกิดว่า นะคะถ้าเกิดว่าเราเก็บเพชรได้ครบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยกลับมาสุ่มกันอีกทีละกันเนาะ โอเคสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะแล้วก็ฝากกิลด์ด้วยนะฝากกิลด์ด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยจะมีแค่แฟนกับเราเท่านั้นที่อยู่ในกิลด์นี้เนาะจะเป็นกิลด์ที่ชื่อว่า Vampire Kingdom ก็ช่วยฝากกิลด์ของเราไว้ด้วยละกันเนาะโอเคสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันนะคะเอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม